ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานของ N15 เราจะได้ยินกันบอกว่าถ้าจะส่งขยะเนี่ยต้องส่งให้ N15 ส่งให้ เอ็น สิบห้าใครที่เป็นสายแยกขยะเนี่ยยิ่งต้องดูคลิปนี้เลย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Go Green Girls วันนี้ก็จะมานอกสถานที่นอกกรุงเทพกันสักหน่อย
Go Green Girls
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะออม
ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานของ N15 แล้วก็มาอยู่กับพี่สมบูรณ์ด้วยที่จะพาเราดูกระบวนการต่างๆของ
อืม
N15 ในวันนี้นั่นเองแต่พี่สมบูรณ์แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมบูรณ์กิติอนงค์นะครับ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท N15 เทคโนโลยีครับ
N15 คือใคร แล้วทำไมใครๆก็พูดถึง N15 คะ
N15 ตอนนี้ก็ฮอตฮิตมากในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ในเรื่องของขยะกำพร้านะครับ N15 จริงๆ แล้วเป็นโรงงานรับกำจัดขยะอุตสาหกรรมที่ไม่อันตรายอยู่แล้วครับ แล้วก็เราก็ทำกิจกรรมตัวนี้มาขึ้นปีที่ห้าแล้วครับ
อืม
เราจะได้ยินกันบอกว่าเอ้ยถ้าจะส่งขยะเนี่ยต้องส่งให้ N15 ส่งให้ เอ็น สิบห้าวันนี้เราเลยจะพาไปดูกระบวนการเลยว่าส่งมาให้เขาแล้วเนี่ยเขาจะไปทำอะไรต่อไปพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
อืม ใช่
อย่างนี้คือเดือนเดือนหนึ่งมีคนมาส่งขยะเยอะไหมคะพี่สมบูรณ์
ก็เดือนหนึ่งก็มีคนส่งขยะเยอะครับ ประมาณ สามถึงห้า ตัน ในส่วนของที่มาส่งที่โรงงานนะฮะ แต่ถ้าไปรับขยะกำพร้าสัญจรที่กทมเนี่ยเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณอยู่ที่ สี่สิบ ตัน ก็สถิติปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณสัก หกร้อย ตัน
อืม
จากเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยปีแรกก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตัน ปีที่สองอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็มา สามร้อย กว่าตัน ปีที่ผ่านมาคือปีที่สี่ ก็คืออยู่ที่ หกร้อย กว่าตัน คือจะเห็นเห็นว่าตัวเลขมัน double ขึ้นตลอดเลย ก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยตระหนักถึงการช่วยโลกร้อนหรือโลกเดือดเนี่ยเพราะเพราะตอนนี้ที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยหลังเราแฉะละ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้เวลาแบบมีส่งขยะมาแล้วค่ะขั้นตอนการแยกขยะก็คือจะแบบแยกมีการแยกเลยไหมหรือว่ารวมรวมกันเลย
ก็ถ้าเพื่อนๆส่งขยะมาก็จะมาที่จุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาจะ
อ๋อ
อ่า
มา อันนี้ก็จะมีอยู่แค่กล่องเดียว เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมา
อ่า
ก็
ก็ต้องรอไปรษณีย์มาส่ง
ปกติก็จะมาตอนเที่ยง ตอนเที่ยงจะเป็นของไปรษณีย์เราก็จะมาตรงจุดนี้ก่อน
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคัดแยกเอากระดาษลังไป
ค่ะ
recycle แล้วก็สิ่งที่ recycle ไม่ได้ก็จะมาจุดนี้เพื่อจะรอเข้า เครื่องโม่ต่อไปนะครับ ขยะคือทรัพยากรที่วางผิดที่นะครับ
อืม
คือวางที่บ้านคุณก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้ว แต่มาที่นี่ก็คือวัตถุดิบ
อืม
ที่เราจะแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้ต่อไปนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดแรก ซึ่งเป็นจุดที่จะมา drop ขยะทิ้งไว้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งขยะที่ N15 ไปรับสัญจรมา มีคนมาส่งเอง หรือแม้แต่กระทั่งส่งไปรษณีย์มาให้ ซึ่งก็จะมีขยะอะไรบ้างคะพี่สมบูรณ์
ก็จะมีขยะจากอุตสาหกรรม เรารับขยะอุตสาหกรรมที่ไม่อันตราย ไม่ว่าจะเป็น production scrap packaging scrap มีขยะกำพร้าที่รับได้เป็นพวกแห้งไม่เน่าเผาได้ ตัดได้ก็จะมาเป็นขยะกำพร้าได้นะครับ แต่ก็จะมีขยะบางตัวที่เราไม่รับ อย่างเช่น หินแก้วกระเบื้อง หรือว่าเป็นพวก พี วี ซี อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ครับ ที่จะมีผลต่อกระบวนการผลิตหรือกระบวนการเผา มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามว่า พี วี ซี ทำไมไม่รับไม่ได้ ในเมื่อมันเผาได้ พี วี ซี เนี่ยเวลาเผามันเกิดไอกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งจะไปกัดกร่อนอิฐทนไฟครับ
ใครที่จะส่งมาเนาะก็เช็คเช็คดูกันให้ดีก่อนนะพวกแก้วหินเหล็ก
อืม
พี วี ซี อย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับก่อนจะส่งก็ลองดูดูก่อนว่ามีของเรามีในนั้นหรือเปล่าเออ
recheck กันอีกที เผื่อใครที่ยังงงๆนะคะ ขยะกำพร้าก็คือขยะที่เอาไป recycle ไม่ได้ ต่อให้เราไปส่งให้ซาเล้งเนี่ย
อืม
ก็จะไปขายต่อไม่คุ้ม ถ้าจัดการไม่ถูกวิธีก็อาจจะโดนฝังกลบไปแบบงงๆ เพราะงั้นเราก็ต้องมาส่งต่อให้ เอ็น สิบห้า จัดการอย่างถูกวิธีค่ะ
เพราะบางทีขยะกำพร้าที่เราคิดว่ามันแบบไม่มีประโยชน์เนาะเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้น้องอาจจะมาสร้างประโยชน์เป็นแบบเชื้อเพลิงไปทำต่อไปก็ได้อืม
เราเป็น R ตัวที่สี่ที่ห้าที่เรียกว่า Recovery Energy ครับ หลังจากที่เรามี Refill Reuse Recycle Repair ของเราเป็น Recovery Energy ครับ นำพลังงานที่หลงเหลือในตัวมันเองกลับมาใช้ใหม่ให้เป็นประโยชน์
สุดยอด
ยอด
ดีกว่าไปนอนตายแอ้งแม้งสู่ขิดโดยที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับสิ่งแวดล้อมครับ
<chuckles>
ใช่เพราะเหมือนถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆน้องก็จะกลายเป็นแบบขยะที่รอเป็นขยะฝังกลบต่อไปเรื่อยๆน่า
ใช่
ก็จะฝังกลบกลายเป็นภูเขาไปเลยเนาะ
สงสาร
มันก็ไม่เรียกว่าฝังกลบมากกว่า
ก็เป็นภูเขา อันนี้ก็คือประมาณสักร้อยกว่าตัน ในภูเขาก็จะมีระดับเป็นหมื่นตันเป็นแสนตัน
อืม
แล้วก็อย่างบ่อใหญ่ๆก็จะมีเป็นล้านตันครับ
อืม นี่แค่ร้อยตันนะคะ
นี่แค่ร้อยตันนะยังสูงสูงท่วมหัว
ใช
เออจริ่งเคยเห็นมาอันนึงว่ามีแบบรับขยะบางทีมีคนส่งขยะแปลกๆมาด้วยพวกแบบนางรำศาลพระภูมิ
ตอนนี้มีกิมมิคใหม่ขยะประเภทใหม่ก็คือของไหว้ปีชง
อ
ตอนนี้มาเยอะมากนะ
เออ
ืม
ครับถ้าเห็นด้านหลังก็จะเป็นพวกกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ
เห็นอยู่นี่
ซึ่งตรงนี้มันเป็นกระดาษจริง แต่มันเคลือบด้วยพวกโลหะหนัก ไม่ว่าจะเป็น copper หรือว่าเป็นทอง อาจจะทองไม่ได้แท้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เวลาเผาส่วนใหญ่เผาในเตาเผาของศาลเจ้าเนี่ยหรือเตาเผาทั่วๆไปเนี่ยการเผาที่อุณหภูมิต่ำมันจะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งได้นะครับ เชิญชวนว่าอย่าเผาเลย เอามาส่งที่เราดีกว่า ตอนนี้ก็มีหลายๆมูลนิธิใหญ่ในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงหรือว่าวัดมังกรกมลาวาสนะครับ ก็คือวัดเล่งเน่งยี่ที่เรานับถือกันนะฮะ ก็ได้พิจารณาถึงจุดนี้แล้วก็นำขยะบางส่วนมาส่งที่ เอ็น สิบห้า เพื่อแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาทดแทนถ่านหินต่อไปนะครับ
เราก็เห็นจุดแรกแล้วเนาะที่เขามา drop ส่งส่งกันเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูกระบวนการต่อไปที่ว่าเขาจะไปทำอะไรต่อไปก่อนจะมาเป็นส่งเป็นเชื้อเพลิง
อ่า แล้วเราก็มาอยู่กันที่จุดที่สองแล้ว ซึ่งเป็นจุดที่จะเอาขยะจากตรงจุดที่มา
อืม
drop ไว้อะมาบดโดยที่จะมีที่เป็นเครื่องคีบอันใหญ่ๆใช่
เครื่อง
อ่าใช่
ไหมมาคีบขยะลงไป ความสามารถของน้องคือก็จะบดลงไปให้หมดให้ย่อยเลย
ถูกครับ
ซึ่งมันบดรถได้ทั้งคันเลยใช่ไหมคะ
เครื่องนี้สามารถบดรถได้ทั้งคันครับ
ก็แปลว่าอันตรายมากก็
โหดมากพอบดลงมาเนี่ยก็คือจะได้แบบเป็นเศษขยะที่แบบเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆใช่ไหมคะ
เครื่องจักรตัวแรกจะเป็นเครื่องบดหยาบก็ยังไม่พร้อมส่งก็จะมีเครื่องคัดแยกอีกหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นเครื่องแยกด้วยแม่เหล็กสายพานแยกด้วยคนแล้วก็แยกด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า disc screen disc screen ก็จะเป็นการคัดแยกไซส์ของขยะแล้วก็แยกพวกสิ่งของที่มันเผาไหม้ไม่ได้เช่นหินแก้วกระเบื้องออกไปด้วยครับจนมาถึงเครื่องนี้เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องบดละเอียดก็คือ control size ให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเช่นห้าเซนส่งโรงปูนซีเมนต์หรือว่าสิบเซนส่งโรงไฟฟ้าจากขยะครับ
ระหว่าง ห้า เซนกับ สิบ เซนนี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะแปลว่าโรงงานนั้นต้องจะใช้ไซส์นี้ไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่ไซส์อย่างเดียว ใช่ครับ
แล้วความต่างของไซส์มันมีผลยังไงบ้างปะคะ
ก็อาจจะมีผลในเรื่องของความร้อนแล้วก็ค่าความชื้นบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่าความร้อนของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย กิโลแคล per กิโลกรัม ซึ่งสามารถทดแทนถ่านหินได้ หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนั้นได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกด้านหนึ่ง
อ่าตรงฝั่งที่บด
ได้จะได้ปลอดภัยกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
ได้ ก็บอกไปดิว่าเราชอบความเสี่ยง
<laughs>
อ่ะแล้วอันนี้ก็มาถึงจุดที่เป็นเครื่องบดที่เรา mention กันไปก่อนหน้านี้ที่ว่าแบบบี้รถได้ทั้งคันเลยก็คือตรงนี้นั่นเอง
อืม เออใช่ที่
ก็จะต้องมองจากมุมสูงนิดนึงเพราะว่ามันอันตรายอะเนาะ
ก็เหมือนเหมือนเขาจะเป็นเครื่องที่แบบคีบขยะขึ้นมาแล้วก็ส่งลงไปในท่อเนาะแล้วก็จะบดออกมาเป็นก้อนขยะเล็กๆเล็ก
เนี่ยตัวคีบก็คือตัวสีส้มๆข้างล่างนี้
ๆส้ม
ก็จะคอยตักขยะขึ้นมาแล้วก็ไปหย่อนลงที่เครื่อง
ๆอ๋อ
สองเดินไปโรงไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นตัวเตาเผา แล้วก็ boiler แล้วก็ turbine ตรงนู้น อันนี้เป็นผงฝุ่นเศษฝุ่นจากเอ่อขอบผ้าอนามัยที่เขาตัด
โอ้แปล
อ๋อ
ขอบนะฮะ
แปลว่า
อันเนี้ยเหรอคะไอ้ถุงๆขาวๆ
ใช่ อันนี้ถุงถุงตัวหนอนเนี่ยถุงตัวหนอน
อันนี้คือได้มาจากไหนบ้างอะคะ
อันนี้ก็เป็นโรงงานผู้ผลิตที่เขาต้องกำจัดอยู่แล้วครับ ส่วนตัวที่เห็นเป็นเป็นขาวๆชมพูชมพูก็เป็นผ้าอนามัยที่ไม่ผ่านสเปค
อ๋อ อ๋อมันไม่ใช่ผ้าอนามัยที่แบบใช้แล้วใช่ไหม
ไม่ผ่าน ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นผ้าอนามัยที่ผ่านการใช้แล้วมันจะเป็นขยะติดเชื้อ อันนี้คือขยะที่ผ่านการคัดแยก สิบ เซนแล้วก็จะมาตรงนี้
อา
ตรงนี้จะเรียกว่าเครื่อง discreen discreen
ยีนอันนี้คือสิบเซนเหรอ
อันนี้คือ สิบ เซนมันก็จะ over ได้นิดหน่อย กองนู้นก็เป็นกองที่พร้อมส่งละ
แล้วจากกระบวนการบดขั้นแรกอะค่ะ output อันนี้คือเราก็จะมีการที่ส่งต่อผ่านสายพานเหล็กมาใช่ไหมที่มีการคัดแยกอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบมันมีการกระบวนการอะไรบ้างที่แบบทำต่อจากเนี้ยค่ะ
หลังจากที่ผ่านกระบวนการคีบขยะขึ้นเข้าเครื่องบดหยาบแล้วเนี่ย
อืม
มันขยะก็จะร่วงลงมาลงสู่สายพาน
อา
ก็จะมีแรงงานคัดแยก คัดแยกขยะชิ้นใหญ่มากๆออกไปเพื่อไปบดสับใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะผ่านต่อมาที่เครื่องแยกเหล็กสายพานด้วยแม่เหล็ก อะไรที่เป็นเหล็กก็จะถูกดีดออกไป จะมีสองประเภทที่ไม่ไม่ถูกดีดออกไปก็คือเรื่องของอลูมิเนียมกับเหล็กกล้า
อืม
ซึ่งแม่เหล็กไม่ดูด
อื
ก็จะมีปัญหาก็ต้องอาจจะต้องมาใช้ตัวระบบ
ม
discreen แล้วก็ใช้คนแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
อาก็คือส่งมาแล้วก็จะมีการคัดแยกจากเหล็กอีกทีหนึ่ง
เราแยกพวกนั้นเพื่อป้องกันตัวเครื่องบดละเอียด ซึ่งเครื่องบดละเอียดเนี่ย speed มันจะเร็วมาก สองร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที ซึ่งเวลามันเจอเหล็กเข้าไปเนี่ยมันเบรกไม่ทัน มันก็จะฟันจนใบมีดแตกซึ่งใบมีดเซตหนึ่งก็ประมาณ
อื ม
ห้าหกหมื่นบาท
อืม
เดือนหนึ่งเราใช้ประมาณ สองสามแสน
อ๋อ
โอ้
แล้วพอได้แบบพอบดออกมาเสร็จก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ
อ่าตรงจริงๆมันจะมีสอง product แต่ตอนนี้เราผลิตแค่ product เดียว เราผลิตแค่
อืม
สิบ เซน อดีตเราจะมีสอง product เป็น ห้า เซนกับ สิบ เซนครับ
อื ม
เราทำไมเราถึงต้องแยกเหล็กออกอะคะ
เอ่อมันมีสองเหตุผลคือหนึ่งคือป้องกันเครื่องจักรของเราเพราะ speed มันสูง สองก็คือป้องกันเรื่องของเครื่องจักรของลูกค้าด้วยเช่นกัน ก็เป็นหนึ่งในคุณภาพที่เราต้องรักษาไม่ให้มีสิ่งปลอมปน ไม่ให้มีสิ่งที่เผาไหม้ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับเวลาไปส่งให้ลูกค้า
อืม
ถึงแม้จะเป็นขยะ แต่เวลาเรามันแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงมันก็จะมีมาตรฐานของคุณภาพเชื้อเพลิงจากขยะเหมือนกัน ความชื้นต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยไซส์ต้องไม่เกิน สิบ เซนกี่เปอร์เซ็นต์
อื
แล้วก็กองที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือกองที่พร้อมส่งเป็นขยะสิบเซนเพื่อเป็นเชื้อเพลิงหลักของโรงไฟฟ้าจากขยะครับ
ซึ่งไซส์พวกไซส์ที่ต่างกันเนี่ยก็ไม่ได้สร้างแบบความแตกต่างกันมากเวลาส่งไป
ใช่ครับ ก็คือในแต่ละธุรกิจของอุตสาหกรรมที่นำไปใช้เนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดในจุด feed ของของแต่ละแต่ละธุรกิจ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องการชิ้นใหญ่ๆเพราะชิ้นเล็กๆเขาไม่ต้องการ เพราะมันจะปลิวหรือติดตามท่อท่อในระบบของเขา แต่โรงปูนเนี่ยต้องการชิ้นเล็กๆเขาต้องการการเผาไหม้ที่รวดเร็ว แล้วก็ได้ heat ที่สูงสูง
หลังจากบดเสร็จแล้วไปไหนต่อนะคะ
บดเสร็จแล้วก็เนี่ยพร้อมแล้ว
พร้อมส่ง
พร้อมส่งแล้วครับ
อ่า
แล้วก็เราก็อาจจะทิ้งไว้วันสองวันเพื่อไล่ความชื้น โดยใช้ลมหรือใช้การกลับกองธรรมดาครับ
อ่ะสรุปก็คือกระบวนการของ N สิบห้า เนี่ยก็คือเขาเป็นสถานที่ที่เตรียมเชื้อเพลิงอย่างดีใช่ไหมคะเพื่อจะส่งต่อให้โรงงานหน่วยงานเอาไปใช้ทำประโยชน์ต่อจากขยะเชื้อเพลิงเหล่านี้ เห็นว่าเรียกเป็นชื่อทางการอย่างหนึ่งว่าเป็นเชื้อเพลิง RDF ด้วย
ใช่ครับ RDF
อ่า
อ่า
ย่อมาจาก Refuse Derived Fuel
อืม
เมืองนอกก็จะใช้คำว่า อาร์ พี เอฟ Refuse Plastic Fuel ครับ
อืม
ซึ่งน้อง RDF เนี่ยก็จะแปลสภาพไปเป็นเชื้อเพลิงเพื่อสร้างประโยชน์ต่อไม่ว่าจะเป็นลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแปลงขยะกำพร้าไม่ให้ถูกฝังกลบหรือแม้แต่กระทั่งไม่ให้ไปลงแหล่งน้ำเสียเพื่อไปอุดตันท่อแล้วก็ไปทำลายสัตว์ป่าหรือสัตว์น้ำอะไรอย่างงี้ด้วยก็จะช่วยลดโลกร้อนไปในตัวด้วย
อืม
ใช่ครับ
ได้ลดการแพร่ระบาดของโรคเนาะแล้วก็แบบอีกอย่างก็คือขยะกำพร้าที่แบบบางทีเราแบบทิ้งไม่ถูกที่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเราทิ้งไปมั่วๆซั่วๆน้องก็อาจจะถูกเป็นขยะรอฝังกลบต่อไปอันนี้ก็คือน้องไปเอามาสร้างประโยชน์ต่อเอาไปทำประโยชน์ต่อไปได้ด้วยสุดท้ายก็อยากให้พี่สมบูรณ์ฝากอะไรนิดๆน้อยๆสำหรับคนที่แบบกำลังเริ่มแยกขยะหรือแยกขยะอยู่แล้วให้เขาแบบมีนิดนึงเออนิดนึงได้ไหมคะ
กำลังใจหรือว่ามีแบบ
ก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือจะแยกยังไงสำหรับผู้เริ่มต้นผมก็บอกว่าแยกง่ายๆแค่สองถังนะครับ
อืม
ก็คือขยะเปียกขยะแห้ง ขยะเปียกไม่ใช่ขยะพลาสติกเปียกน้ำนะครับ ก็คือขยะเศษอาหาร ขยะอินทรีย์แยกออกไป มันก็จะลดการเหม็นเน่าได้ อีกอันนึงก็คือขยะแห้ง เช่นเศษพลาสติก ถุงแกง หรือว่าเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆเนี่ย พอมันแห้งแล้วเนี่ยมันจับจับต้องง่าย มันคัดแยกได้นะครับ ไม่ต้องไปคิดกังวลถึงบอกว่าเฮ้ยแยกไปเดี๋ยวเขาก็รวมกัน อย่าไปคิดถึงขั้นตอนนั้นเลยฮะ
อ่า
อืม
คิดว่าเราแยกให้ดีที่สุด เราทำในสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
เขาจะทำต่อดีไม่ดีเรื่องของเขา แต่จุดเริ่มแรกเนี่ยพอมันมีจำนวนมากพอมีพลังมากพอแล้วเนี่ยจุดที่สองก็ต้องถูกขับเคลื่อน
อืม
จุดที่สามก็ต้องถูกขับเคลื่อนครับ ขอให้เราเริ่มต้นก่อน อย่าไปตระหนก เดี๋ยวปลายทางก็รวมกันเสียเวลาฉันอะไรเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นเลย ถ้าคุณคิดจะทำดีครับ
เนาะ
ฟังฟังเสียงรอบข้างใช่
มีกำลังใจในการแยกขยะ ขึ้นมาเลย
ใช่ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะที่พาเรามาเปิดบ้านชม
ครับ
เอ็น สิบห้า ได้รู้สักทีว่า เอ็น สิบห้าเนี่ยทำงานยังไงแล้วคนที่ส่งมาเนี่ยจะขยะจะถูกจัดการยังไงต่อ
จริง จริง หรือถ้าใครอยากรู้ว่า เอ็น สิบห้า เนี่ยเขารับอะไรบ้างก็ลองทักไปถามในเพจก่อนก็ได้เนาะว่าแบบเออพี่คะอันนี้ขยะอันชิ้นนี้รับไหมอะไรไหมก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
อ่า
อืม
สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครอยากเห็นเราไปที่ไหนอีกเนี่ยต้องกด
กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ
อ่าแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> ใช
ตะไคร้
่
สับตะไคร้
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
Subscribe
สวัสดีครับ